อะไรของมึงเนี่ย
ทุกคนหลักฐานมันฟ้องจริงๆว่าใครทำอะไร
มือมืออะ
หืมแล้วแอบ
อ่ะมึงโชว์มือให้คนดูดู โชว์ให้คนดูดู มือนี่แหละครับ เป็นมือที่ชอบตบผมเวลาแบบว่า เผลอๆมุมกล้องไม่เห็นอะไรเงี้ย
สามสองหนึ่ง
ตกเย็นต้องมากินเหล้าเมาไม้ ร่างกายมีแต่กินสุรา โนกยังมีรักมีเมตตา ร้องได้แค่นี้ ทำไมอ่ะ ก็กูร้องได้แค่ท่อนเดียว
เอา
สวัสดีครับผมจื้อนะฮะ โอ้ยเมาเลยดูจากหน้าตาแล้ว แดงๆมาเลยอ่ะโอ้โหแหลมลิปสติกใส่หน้าให้เลยเมื่อกี้
เอ้านึกว่ากินมาแล้ว
เออ ไม่ยังไม่ได้กินปกติเลยเนี่ยร่างกายยังปกติอยู่เลยไม่ได้กินอะไร <laughs> โอเคทุกคนวันนี้ขงจื๊อจะมาทำอะไรเห็นหน้าอย่างนี้โอ้โหหน้าแดงเลยมีกีตาร์พร้อมโอ้โหร้องเพลงอะไรตกเย็นต้องมากินเหล้าเมาไม้ ร่างกายมีแต่กินสุรา เพราะว่าผมอ่ะตกเย็น ต้องห้ามตัวเองเวลาเล่นอะไรต้องห้ามตัวเองเพราะว่าเราเป็นช่องคนเดียวนะครับผมเป็นช่องแบบเดี่ยวๆก็ต้องห้ามตัวเองให้มันเป็นโอเคครับทุกคนวันนี้เห็นของเยอะแยะเต็มไปหมด เฮ้ย นี่มันคือ อุปกรณ์ติดเหลืองขั้นเทพเป็นของวิเศษของโดเรมอนนะไอเจม
มันมีคุณสมบัติอะไร
คุณสมบัติก็คือเอาวางไว้หน้ากล้องปุ๊บคลิปเหลือง จริงคือเป็นอุปกรณ์ขั้นเทพแล้วแบบเหนือชั้นขึ้นมาไม่ต้องไปพูดคำหยาบอะไรให้มันเสียเวลาถูกไหม
<laughs> แค่มีสิ่งสิ่งนี้
ใช่ไม่ต้องไปพูดคำหยาบไม่ต้องไปลามกไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้น
อ่า
วางนี้ไว้ปุ๊บ yellow
นี่เราคือผู้เชี่ยวชาญจริงๆเลย
คือเป็นผู้เชี่ยวชาญใช่ตอนนี้ก็เก่งเกินไปแล้วรู้แล้วว่าเอาเอาอันไหนมาใส่ถึงจะติดเหลืองติดแดงอะไรอย่างนี้
คือช่องไหนแบบว่าอยากติดเหลืองบ้างก็ทักมาปรึกษาได้
ปรึกษากันได้นะครับผมผมเนี่ยขอวางตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วกันนะสำหรับช่องไหนที่เอ้ยคลิปมันเขียวเกินไปไม่เคยติดเหลืองเลยสร้างรายได้ได้ตลอดอะไรเงี้ยคือมาปรึกษาผมได้นะถ้าแบบอยากลดรายได้ลงอะไรเงี้ยไม่อยากมีรายได้อยากติดเหลืองบ้างอะไรเงี้ยนะเป็นแบบตั้งสร้างคอร์สยิง ad ใน Facebook เลยอยากติดเหลืองทักขงจื๊อมาสิครับ ทำได้ โอเคคือเราเคยทำมาแล้วจักแร้ เราเคยทำชาบูเบียร์
อืม
อ่าเคยทำชาบูน้ำท่อมอ่ามันทำมาหลายอย่างมากเลยเว้ย
อืม อืม
อะไรที่มันแบบว่าแอลกอฮอล์หรือว่าสิ่งที่มันมึนเมาอะไรเงี้ยมาในวันนี้ทุกคนมันจะขาดอะไรไปได้ล่ะในเมื่อคอมเมนต์ก็บอกมาแล้วขงจื๊อก็อยากอยากทำเองด้วยนั่นแหละนะครับผมก็คือเรากินชาบูกันเนี่ยมาทั้งชีวิตแล้วไม่ว่าจะเป็นชาบูที่ไปกินที่ร้านชาบูที่มาทำที่บ้านชาบูที่สั่งแก๊ปมาอะไรอย่างงี้แล้วก็มากินกันเป็นเหมือนเป็น feel ปาร์ตี้แล้วกันแต่ว่าขงจื๊อน่าจะขี้เบื่อนะดิ
ทำไมอ่ะ
เป็นคนที่ขี้เบื่ออะไรเดิมๆอะไรปกติอะไรปกติอะไรปกติ อะไรพวกนั้นอะไรพวกนั้นที่มันมันธรรมดาเพราะว่าเกิดมาเป็นขงจื๊อแล้วแค่ชื่อก็กูก็แบบไม่ธรรมดาแล้วเออเราก็ต้องมาทำอะไรที่มันไม่ธรรมดาบ้างด้วยการ
ทำไมก่อนเปิดต้องตอบเลย
อ๋อเคยเคยรูปแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่วันนี้มาในบรรยากาศของการปีใหม่ เฉลิมฉลองกันยกใหญ่ก็ยังอยู่ในช่วงของต้นเดือนเดือนแรกๆของปีอยู่ก็ยังถือว่าเป็นปีใหม่อยู่นะ
โอ้โห
เอาเลยเหรอ
อันนี้คือน้ำเปล่านะทุกคน
อืมใส่แจ๋วอ่ะ
ใส่แก้ว อิมัตสแมดงับยิงเฮ้ยอิมัตสมิงงับแง่ปีดพอแก่มันเคยคนบ่เคยมันเมากินบ่เศร้ามันหาคากบ่อยากกะยองกินเพราะว่าเพิ่นรินมาแล้ว ไม่ กลิ่นโคตรแรง
น้ำเปล่า
ไม่ได้เปียบนานแล้วนานๆทีแล้วทุกคน
อืมเปิดคอ อืมหน้าตาไม่ไหว
เยี่ยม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 
คนลุก คนลุกคนพอง
อ่ะ กลับมาแล้ววันนี้ขงจื๊อก็จะมาทำชาบูเหล้าขาวนี่ชาบูนี่เราเคยใส่แต่น้ำพวกน้ำซุปน้ำเขาเรียกว่าอะไรน้ำคนอน้ำอะไรใช่ไหม
ล่าสุดไปกินอะไรนะชาบูมะลาในช่องเจ็ดเจ็ดมา
กินชาบูหม่าล่าในช่องแจนแจนเขาก็ใส่น้ำซุปหม่าล่าอะไรเงี้ยมันก็เป็นของที่แบบ
ปกต
ปกิติอยู่แล้วอะสามัญชนทั่วไป
สามัญชน
อ้าว
ของผมวันนี้ก็เลยจะมาทำให้มันพิเศษหน่อย อ่า
special
special หน่อยด้วยการที่จะเอาเหล้าขาวมาทำแทนน้ำซุป
หมูแพงด้วยวันเนี้ย
เออหมูขึ้นราคาทุกคนต้องเลี้ยงไก่บ้านละสองตัวเลี้ยงหาพ่อ โอเคครับผมหมูเนี่ยคือขึ้นราคาแบบเยอะมากเลยเนาะหมดนี่ก็หลายบาทอยู่นะครับผมโอ้ยรวมกับวัตถุดิบหลักของเราด้วยก็แพงอยู่นะครับผมโอเคชาบูเหล้าขาวครั้งแรกของโลกกูคิดว่านะน่าจะไม่มีใครทำ
เขาก็กินกันแบบปกตินะ
เขากินกันแบบปกติแหละมีแต่ช่องกูนี่แหละบ้าบอคอแตก
เฮ้ยแต่ว่ามันอาจจะหอมกว่าเบียร์ก็ได้
เป็นไปได้
เพราะว่ามันมีกลิ่น
เป็นไปได้
เพราะเบียร์มันไม่อร่อย
เป็นไปได้
เบียร์มันเป็นยีสต์
เป็นไปได้
เหล้าขาวมันไม่มี
โอ้ยอยากร้องเพลงว่ะ มหาลัยมหาหลอกเด็กชายบ้านนอกเด็กหญิงบ้านนา เฝ้าเรียนรู้ในวิชาแต่จบออกมายังไม่มีงานทำ ใครอยากฟังต่อไปติดตามกันได้
ที่ไหน
ที่ไหนก็ที่นี่แหละที่ที่จะติดตามเนี่ย
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะ
เออก็เอาแค่นี้พอเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อะไรมาช่วยทีนี้มาช่วยนะที่
อ้าว
คิดคิดถึงว่าอยู่คนเดียวแล้วมันเหงาอ้าวเชิญยักษ์แหลกเข้ามาครับผม เย้ จักรแร้ของผมเองนะครับผมก็เป็นจักรแร้ที่ ใช้ได้นะครับผม สักหน่อยไหม
ไม่เอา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 
เปิดคอจิ๊บเล็กๆเล็กนิดเดียวนิดเดียว
ไม่เอา ไม่เอา
นิดเดียวหอมแก้มกูก่อนทีนึงกูจะไม่ให้กิน เร็วๆเร็ว
เออไม่เอากินก็ได้
ๆอ่ากินกิน
กินก็ได้
ว้าเออขอร้องได้ไหม
เขาเรียกว่าหัวปลาคอ
น่ากลัวอ่ะ
ทำเป็นไอ้เหี้ยกินอยู่ทุกวัน อะไรอะไรจับแขนกูทำไม
เอาน้ำให้กิน
โอเค
เลียปากเลยปากแห้งเลียปากเลยปากแห้ง ปากมือปากมือปากมือ
โอเค โอเคทุกคนวันนี้จะมาทำชาบูเหล้าขาวอ่าเดี๋ยวเราใส่น้ำซุปลงไปเลยเนาะครั้งแรกของโลกอยู่แล้ว
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
จริงๆแล้วมันก็คือเหล้าต้ม
ใช่มันก็มาต้มอยู่ดี
แล้วเราก็ต้มอีกทีด้วย
พอแล้วพอแล้วเหม็น
โอ้เหม็นจริงว่ะ
แต่เหม็นจริง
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 โคตรเหม็น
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 สุด
สุด
สุดสุด
สุด
สุดๆอะ
ปลาทูอ่ะ
ปลาทู
มึงอย่าพูดตามทำไมกันเนี่ยไอ้เหี้ย โอเคทุกคนเราได้เทเหล้าขาวลงไปแล้วนะต้มแล้วนะ
เหม็นว่ะ
เหม็นเหล้า
เออเหม็นเหล้าจะให้กูเหม็นอะไรล่ะ
เหม็นกูไงแต่ว่ากูอาบน้ำแล้วกูหอมจริงแม่คือกูหอมจริงจนถึงกับคิดมุกที่จะเล่นแบบนี้ไม่ออกอะถ้างั้นอีแหลมมันจะพิศวาสกูทำไมถูกไหมดูดิขนาดนั่งอยู่เฉยๆยัง นั่นนะมาอิงมาอยากจะสัมผัสใช่ไหมจ๊ะอย่ามาทันเรื่องละเบเบสัมผัสใช่ไหมจ๊ะอย่ามาทันเรื่องละเบเบอย่ามาจับได้ไหมจ๊ะอย่ามาทันเรื่องละเบเบอยู่หน้าใจเย็นเย็นละไม่ได้บอกละไม่ได้เป็นละแต่บอกว่าเดี๋ยวก่อนอยู่แล้วใจเย็นเย็นละไม่ได้บอกก็ไม่ละเป็นละบอกบอกว่าเดี๋ยวก่อน
โอ้มันร้องจนกูลืมเนื้อ
<laughs>
อยู่นะใจเย็นๆไม่ได้บอกว่าไม่เป็นแต่บอกว่าเดี๋ยวก่อน
เอาหมูใส่ดิ
หมูใส่ดิ
เอาหมูใส่ดิ
ใส่ดิ
โอ้ยกูสิหักเอาหมูใส่ลงไปนะท่านผู้ชมชาบูเหล้าขาวชาบูเหล้าขาวเฮ้ยชาบูหรือสรยุทธ์เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมมันเหล้าขาวอะ
นั่นมันเหล้าขาว เหม็น
เหม็นมาก นี่คือปูอัดที่ไม่ใช่ในอุดมคติเลย
ทำไม
มันเป็นปูอัดที่
อยู่นอกอุดมคติ
ใช่
อืมมามามา
มาที่อะไร
อุ้ยทุกคนภาพหลักฐานมันฟ้องนะคะว่าปก
เปล่าผมไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นจริงๆไม่
ปกติอ่ะก็คือโดนอย่างนี้ตลอดอยู่ออฟฟิศก็คือขงจื๊อทำอะไรร่างกายตลอด
ผมไม่ได้ทำอย่างนี้เลย ไม่เคยทำ อ๋อ อ๋อแหนมเนอะ
ทุกคนหลักฐานมันฟ้องว่ะ
อะไรของมึงเนี่ย
ทุกคนหลักฐานมันฟ้องจริงๆว่าใครทำอะไรหืมคนเขารู้กันหมดแล้วว่ามึงอะชอบทำอะไรร่างกาย
มือมืออะ อ่ะมึงโชว์มือให้คนดูดูโชว์ให้คนดูดูมือนี่แหละครับเป็นมือที่ชอบตบผมเวลาแบบว่าเผลอๆมุมกล้องไม่เห็นอะไรเงี้ย อ๋อ
โอ้ยคนแตก
เออ อ้วนแหละเนอะ
กูจะแทงตามึง
มันเจ็บหรือไหม
ดูมันทำทุกคนดู acting มันทุกคนปกตินะอยู่ออฟฟิศนะก็คือโดนอย่างที่ทุกคนเห็นตลอดนั่นแหละ
นี่มึงพูดให้กูอย่างเงี้ยแล้วคนจะกินยังไง
ก็มันเป็นความจริงไง
กูเจ็บไหมล่ะ
เจ็บเหมือนกัน
หน้ากูแดงไปหมดแล้ว
กูทาลิปให้กับมือ ลุกมากินได้แล้ว
อยากจะโต รางวัล
อุ้ยอย่ามาสัมภาษณ์กูไม่ใจอย่ามาทะลึ่งเบเบกูดิเหี้ย มึงจะมาทะลึ่งเบเบกู
เราจะน้ำจิ้มใส่ถ้วยแล้วนะคะ
มีกล้องสองไหมฮะรู้จักกล้องหนึ่งกล้องสองไหม
ก็นี่ไงให้เห็นทั้งสองกล้อง
นั่นนั่นทุกคนมันจะตีผมอีกแล้ว
โอเคค่ะตอนนี้มันน่าจะได้ที่แล้วเรามาช้อนช้อน
ได้แม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันบอกว่าได้ที่อ่ะมันบอกว่าได้ที่แล้วมันจะหาที่ต่อยผมแล้วทุกคนทุกคนมันมันโหดร้ายขนาดนั้นน่ะอีแหลนน่ะดูดิดูดิดูดิดิมันมันเป่ามันเป่าแล้วร้อนโชว์อ่ะ
ชิม
อุ้ยแหลนเนี่ยมันทะลึ่งเบเบจับตัวกูมันทะลึ่งเบเบอ่ะ โอ๊ะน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 ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่ามาทะลึ่งเบเบอุ้ยนะทั้งทะลึ่งเบเบทั้งตีผมทุกคนดู อุ้ยแหลนอย่าทำกู แหลนอย่า โอเคชาบูเหล้าขาวครั้งแรกของโลกของเราได้สุกแล้วเดี๋ยวจะบอกคนดูให้เข้าใจก่อนมันคือชาบูเหล้าขาวเว้ยที่เรามาลองทำกินเนี่ยมันกินบ่ได้หรอก
แมน
คือไปทำกินที่บ้านมันกินมันกินยังไงก็กินไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำให้มันจบก็คือลองชิมให้คนดูได้ดูกันเพราะว่าถ้าเราไม่กินเนี่ยคนดูก็จะถามว่าเฮ้ยไอ้จื้อมึงจะทำขึ้นมาทำไมแล้วมึงไม่กินไอ้ควาย
ใช่ ทำไม เออ
ผมก็เลยอ้าวเดี๋ยวผมชิมให้
ดักแดงแล้ว
ให้ทุกคนได้พอใจกัน
อ่า อ่า
ชิมเสร็จปุ๊บผมรู้แหละว่าเดี๋ยวมันก็เกิดการสำรอกออกมามันก็
อ้วก
กินกินได้กินได้
อ่า
อะไรอย่างนี้แต่มันก็ต้องทำเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในคอนเทนต์ให้มันสำเร็จขึ้นมา
อืม อืม อืม
ถึงรักครั้งนี้ต้องถูกประนามจากคนทั้งโลกก็ตามแต่มันก็ห้ามไม่ไหว ทั้งนั้นที่รู้เป็นนางเอกแค่ชู้ทางใจก็ตั้งหัวมันบ่ไร ถึงใครจะว่าฉันเลวไม่มีใคร เกิดมาแล้วอยากไปชู้ ทั้งหน้าอดสู้ได้ดูแล้วมันน่าสงสารใครไม่รู้มันการเป็นคู่มันทรมานใครจะถูกระรานแล้วใครจะว่าฉันเลว
ตึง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  อุ้ยไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มดิ อย่างนี้มันก็แบบว่าเหมือนจิ้มธรรมดาเหมือนสุกี้ธรรมดาหรอก
โอ้โหบัฟเก่งเหลือเกินมึงเกิดเป็นลูกช่างบัฟปะเนี่ยเฮีย
ทำไมไอ้ขี้ปากสั่นเลยนะ เดี๋ยวต้อง
มาชาบูเหล้าขาวครั้งแรกของโลกมาชิมกันครับทุกคนได้เสร็จเรียบร้อยแล้วชิมกันครับทุกคนได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ชาบูเหล้าขาวของโลกนี้ได้ชาบูเหล้าขาวครั้งแรกของโลกนี้ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาชิมกันนี่มันต้องพูดอย่างนี้ตั้งแต่แรก
แล้วทำไมไม่พูด
ก็กูพูดผิดพูดผิดพูดใหม่ชาบูเหล้าขาวครั้งแรกของโลกต้องเกิดการชิมแล้วสักทีเพราะว่านั่งมายี่สิบนาทีแล้วสามสองหนึ่งไป
เหนื่อย จื้อขาร้อง โอ้ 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 my god โอ้
เคยตาเป็นจุดๆไหม ตากูเป็นจุดๆไปหมด
มันกินไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ความจริงมันก็กินได้นะเว้ยมันอร่อยมากเลย ก็อยากให้น้องๆไปลองกันที่บ้าน
โหยหาความรักความเมตตา หิวความ
ในจังหวะแรกเหมือนจะไม่มีอะไร
เออใช่มันได้
เหมือนพอเราเคี้ยวแล้วน้ำในผักแม่งออกมาเว้ย
ขมออกขมออกอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันมันขมขมเหม็นเหม็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เห็นไหมทุกคนก็เห็นหลักฐาน
ผมอะจะยกมือขึ้นมาป้องกันตัวเว้ย เวลามันมันชอบนิ่งๆแบบนี้แล้วมันเร็วมากไอ้แหละน่ะไอ้แหละมันเร็วมากเวลาตบหน้าตบอะไรผมอย่างเงี้ยกล้องตามไม่ทันหรอก เห็นไหมเห็นไหมมันเร็วไอ้แหละมันเร็ว
ไม่เชื่อลองย้อนกล้องดูได้
เออ
ก็จะเห็นเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้
เนี่ยอันนี้คือไอ้แหละมันทำอย่างนี้จริงๆในตอนเมื่อกี้
เป็นอย่างนี้
จะเป็ดไม่ได้กลัว
เหมือนคลิปใน TikTok ที่มันที่มันทำอย่าง
แล้วเพื่อนมันหันหน้าหนี
ไม่ฝันแล้วตบอย่างเงี้ย
โอเคชาบูเหล้าขาวกินไม่ ได้
ไม่อร่อยมาก
ไม่อร่อยเออประมาณนี้แล้วกันคือมาทำให้ดูให้ได้รู้แล้วก็เป็นคอนเทนต์ของช่องขงจื๊อก็จะประมาณนี้แหละเนาะเอาอะไรแปลกๆเอามาลองกันอะไรที่มันมึนของที่มันสามารถจะติดเหลืองติดอะไรได้อะไรอย่างงี้คนจะชอบดูกันถ้าชอบชาบูเหล้าขาวให้ทำยังไง
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราขงจื๊อถ้าอยากได้เสื้อเท่ๆจับๆอ่ะ
นี่เลยตลาดนัดรถไฟชดาตลาดนัดรถไฟชดา
ร้านตัวเองแท้ๆแล้วถ้าอยากมีแก้วอ่ะ
<laughs> ขงจื๊อโตมีเสื้อเทปจับมีแก้วไหมแก้วเยติไหม
มี เก็บความเย็นมากๆสิบสองชั่วโมง
กี่ชั่วโมง แปดถึงสิบสอง
ใช่โดยประมาณ
ถ้าไฟไหม้รถแก้วไหม้ไหม
ไม่
แก้วไม่ไหม้หรือแก้ววางอยู่บ้าน
แก้วไปตลาด
แล้วทำไมแก้วไม่ไหม้แก้วกูไปตลาด
แล้วอะไรทำให้ไฟไหม้
ไฟ
ไฟแช็กขงจื๊อ
อ๋อไม่ใช่ขงจื๊อ เกลียดใคร ไอเจมขึ้นวิจารณวิจารณญาณเลยสิบแปดปีเกลียดใครโกรธใคร เรามีไฟแช็กขายเอาไปเผาบ้าน เผาบ้านคนที่เราเกลียดได้พูดเล่นพูดเล่นเอาไปใช้จุดไฟธรรมดานี่แหละ
เอาไว้แบบทำกับข้าว
อ่าแต่ว่าก็ยังเห็นแบบเฮ้ยใช้ของที่ขงจื๊ออะไรอย่างนี้เรารีบ
ใช้หมดก็เก็บไว้ขึ้นเออตั้งโชว์ได้มัน
คือ
มันแบบว่าเป็นของสะสมได
กูจะบอกว่ากู้ยินดีมากนะที่แบบว่าเลยเวลามีใครซื้อของไปแล้วขอ่งเราแก้วเสื้อหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วเห็นคนใส่อย่างเงี้ย
ใช ใช่
มันเหมือนเป็นแบบว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันอะเออเราอยู่ใกล้กันเรารู้สึกว่าเรามีกันและกันในชีวิตอะผมมีคนดูมาคอมเมนต์อะไรเงี้ยผมก็เออผมจำหน้าได้นะใครเม้นบ่อยๆเพราะว่าผมเป็นคนตอบเองไง
อืม อ่า อ่า
เออเวลาผมตอบผมก็จะเห็นชื่อที่แน่ๆมีลุงตู่คนหนึ่ง
อ่ะ
อยู่ในคอมเมนต์ทุกทุกเมนต์
ทุกหัวใจ
อืมจะมีจะมีลุงตู่มีอีกหลายคนที่ที่จำได้อยู่เออว่าว่าเป็นคนที่เม้นประจำอะไรอย่างงี้เอออ่ะขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูคลิปของขงจื๊อนะครับผมกับชาบูเหล้าขาวในครั้งนี้เนาะเรามีเพลงมากมายนะเพลงของผมเองนะที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ไม่อะไรเลยทุกคนเอาไปใช้ได้ตามสบายแล้วก็เอาไปเต้นเอาไปฟังกันเวลาวงเล่าอะไรอย่างเงี้ยมีเพลงขึ้นเยอะแยะมากมายเลยไอ้เจมขึ้นเพลงของกูที่มีอยู่ทุกเพลงนะไอ้เจมขึ้นมาแปะนี่เลยปึ้ง
ใช่ ใช่ ปังโอ้ยโดนบังหมดเลยดิ ก็เพลงบังเพลงบังหน้าเราหมดเลย
ก็ลบลบออก
เอ้ยลมไม่สะอาดเห็นไหมเหลือตรงนี้อีกเนี่ย
อืม
<laughs> ตรงนี้อีกเนี่ย
อืม อันนี้เพลง Blue Sally ปึ้ง
อืม
อุ้ยแต่มันบังหน้ากูเดี๋ยวลบลบให้มันเห็นแค่หน้าเนาะแต่ว่าอันนี้ยังอยู่นะเออให้มันแหว่งๆมันลบหน้า
เอาแหว่งเงี้ยเหรอ
เห็นหน้าผมยังครับ
อ่าถ้าตุ๊กตาตัวเก่าอ่ะขึ้นตรงนี้ได้ไหม
ตุ๊กตาตัวเก่า
ขึ้นตรงนี้ได้ไหม
ขึ้นอ่ะขึ้นเลยปึ๊บ
อ่าอุ้ย
แล้วบังหน้าไปทีนี้
บัง
บังก็เช็ดเช็ดแค่ตรงหน้าตัวเองออก
อ่าตรงนี้ตรงนี้
เออเอ
ปึ๊บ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 
อ เออ เออ
อ่า
ชัดยัง
ชัดแล้วชัดแล้วเห็นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอเคเห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเค โอเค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 
พอแล้วมั้ง
สู้ๆนะเจมส์สู้ๆ ส่วนนี้เราสองคนผัวเมียนะครับผมก็มาทำคอนเทนต์สนุกๆกันแล้วก็ เนาะ
เนอะ
ขอลาไปก่อนเนาะ
ค่ะ
ลาคนดูไปก่อน สวัสดีครับไหว้ผัวด้วยกราบตักเหมือนตอนแต่งงาน กราบตักผัวเร็ว อุ้ยอย่ามาจับอย่ามาทัดอย่ามาทันเรื่องเมเบ
โอ้โห กดหัวกูทำไม กูทำอะไรได้
ไปแล้วสวัสดีครับ
ขอเบอร์มาเนี่ย
หน้าปกเลยบอกเลยอันเนี้ย
รักเธอคน เดียวแค่เท่านี้ที่ใจของฉันมี คือรักแท้ให้เธอทุกนาที ให้เธอได้รับมันไปได้ไหม
ขอเบอร์ตัวเองปะเนี่ย
อุ้ย
ว้าวลูกหลานดังโป๊ะ
มึง มึง มึงไม่ซ้ำเติมกูสักเรื่องได้ไหมฮะ มึงไม่ซ้ำเติมสักเรื่องได้ไหม
ยังไม่ได้คัดนะยังไม่ได้คัดเลย
กูจะเอาเหล้าขาวเทหัวมึง
ทุกคนก็เห็นว่าปกติแล้วมันเป็นอย่าง
มึงอยากแดกน้ำจิ้มไหม
ทุกคนปกติแล้วมันทำแบบนี้เลย เห็นไหมเห็นไหม
มึงเอาหยุดไหม
เห็นไหม ไม่เอาไม่เชื่อ
ยอมไหม
ไม่เอาแล้ว
ขอโทษ บอกว่ารักผัวคนเดียว รักผัว ขอโทษกับผัว
มันเปียกอะมาโอ้
ขอโทษกับผัวพูดขอโทษกับผัวอุ้ยอุ้ยอุ้ยหัวโดนหำหัวโดนหำออกไปออกไปออกไปได้แล้ว
ยอม
ไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวคนดูเข้าใจถูกหมดแล้ว
เข้าใจผิด แล้วมาถอดกางเกงกลางกล้อง ทุกคนเห็นไหมดูมันทำดิเนี่ยปกติของมันน่ะกำมลน่ะ
กำมลอะไร
กมลสันดาน
กูอยากรู้ซิว่าลูกน้องที่ไหนพูดกับเจ้านายแบบนี้มีออฟฟิศไหนบ้าง
กูไม่ได้พูดทั้งหมด
อ้าวใครพูดหมด
เห็นไหม ใครพูดหมด
นี่คนขยายความอยู่นี่คนยุ
กูไม่ได้พูดเลย
คนยุ
กูไม่ได้ขยายความเลย
คนยุยง คนยุยงปลุกปั่น
เอา
เห็นไหมมันมีคนอยู่ยงคู่มันเห็นไหม
ไม่เกี่ยวด้วย เก่งกับผู้หญิงทุกคนจริงๆในออฟฟิศนี่เก่งเก่งกับทุกคนจริงๆกูผิดอะไรเนี่ย
งไง กู มึงแปลทำไม ตอนแรกอีแหลมไม่ได้พูดเลยเลย
กูจะลบการ์ดทิ้ง
ตอนแรกอีแหลมพูดว่าอะไร
กมล
แล้วมึงพูดว่าอะไร
ก็มันคือคำว่ากมลสันดาน
นั่น
ไม่เห็นไหมเขาพูดแค่กระมวลเฉยๆคุณจะ
กูจะต่อยหน้ามึงทั้งคู่ตอนที่ไม่มีกล้อง นี่
เอาก็ไอเจมตามติดเลย
กูเอาขู่ไว้ก่อน
มึงซ่อนไว้เลยยังไงวันนี้มึงต่อยแน่มึงคอยดูมึงคอยดูมันจะต่อยแน่ มันทำทุกคนจริงๆเรื่องเนี้ยในออฟฟิศอะ
โอ้ย
อยากมีคนคุยด้วย เลยใช้ขาตั้งช่วย แค่อยากมีคนมาคุยกับเราถ้าหากไม่มีใครคุยกับเราก็ต้องเศร้าไป ก็ชวนคุยไม่เก่ง เปิดประ